สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้อั้มมีรถเล็กนะคะ ราคาเบาๆนะคะมานำเสนอเป็น Toyota Yaris นะคะ ตัว 1.5 TRD นะคะ Yaris รุ่นนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc นะคะ คันนี้เป็นตัวแต่ง TRD แท้จากโรงงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ ว่าสวยน่าใช้งานมากนะคะสำหรับคันนี้ราคานะคะ ขายเบาๆนะคะ ผ่อนอยู่เพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีขาวนะคะ นี่ให้ดูนะคะชุดแต่ง TRD นะคะจากโรงงานเลยนะคะ เป็นตัวสปอยเลอร์ตัวสเกิร์ตนะรอบคันเลยนะคะ มีมาให้ครบ สำหรับในส่วนของกระจังหน้านะคะ มีช่องดักลมนะคะ เป็นสีดำ นะคะพร้อมกับตัวโลโก้ของ Toyota ด้วยนะคะคันนี้นะคะไฟ เป็น multi-reflector นะคะ หลอดฮาโลเจน ส่วนล้อแม็กนะคะ เป็นแม็ก TRD แท้โรงงานเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับยางมิชลิน สวยแบบนี้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเป็น VVTi ตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยเลย มือจับนะคะ เป็นสี เดียวกับตัวรถนะคะ สำหรับในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ ให้ดูสปอยเลอร์กันนิดนึง ตัวนี้นะคะแต่งมาครบเลย นะคะ TRD ตัวนี้เป็น TRD แท้โรงงานเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นท่อ ตีท่อคู่นะคะ มีโลโก้ของ TRD ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มาดูกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่ เก็บของพอสมควรนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ สามารถพับได้นะคะ พับไปด้านหน้าได้เลยนะคะ ก็ถือว่า สะดวกสบายนะคะสำหรับการใช้งานตรงนี้นะคะ พับราบไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถถอดออกได้ นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เป็น ตะขอเกี่ยวเอาไว้สามารถยกออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันนิดนึงนะคะว่า คันนี้นะคะเมื่อพับราบไปแล้วนะคะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้ากันค่ะ สำหรับตัวโครงสร้างนะคะ ด้านหน้าฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแก้ไขนะคะ ตัวริมซีตต่างๆนะคะก็คือยังคงเดิมนะคะ รถเดิมๆสภาพเดิมๆเลยนะคะ แก้มซ้ายนะคะ แก้มขวา หัวโช้คนะคะรอยมีอาร์คนะคะ จากโรงงานยังอยู่ นะตัวเครื่องนะคะ เป็นเครื่อง VVTi นะคะหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเครื่องฝาดำนะคะ ตัวนี้ คันนี้นะคะลูกค้านะสนใจนะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0957408265 นะคะคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะหากสนใจนะคะอยากเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube อั้มรถมือสองมีนบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถเข้าใหม่รถสวยๆนะคะ ทุกคันของทางบริษัทเพชรยนต์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ